เป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะ เรามาทบทวนสังคมป หก กันนะคะนะ ก็สำหรับน้องๆนะคะที่ต้องการที่จะสอบเข้ามหนึ่งนะคะ เราก็ถือเป็นการทบทวนไปด้วยเลยละกันนะ เออ เขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ทั้งหมดมี สี่สิบหก ข้อนะ ลองตอบก่อนที่ครูเฉลยก่อนก็ได้ ดูซิว่าเราได้กี่คะแนน คอมเมนต์บอกครูด้วยนะก็ได้นะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อใดไม่ใช่หน่วยธุรกิจในการในระบบเศรษฐกิจ อืม ข้อไหนไม่ใช่นะคะ นะ ค่ะ ใน ในนะคะ ในระบบเศรษฐกิจนั้นนะ จะมีทั้งหมดอยู่ สาม หน่วย คือ หนึ่ง หน่วยธุรกิจค่ะ สอง หน่วยรัฐบาล สาม หน่วยครัวเรือน ดังนั้นที่ไม่ใช่ก็คือ หน่วยราชการค่ะ ต่อนะคะ ข้อสองค่ะ ข้อใดคือหน่วยเศรษฐกิจนะ ก็คือ โอ้ นี่ อ่า ครูเฉลยไปข้อหนึ่งเมื่อกี้นี่เองเนาะ <laughs> ตอบข้ององูจ้ะนะคะ ก็คือหน่วยครัวเรือน หน่วยธุรกิจ และก็หน่วยรัฐบาลจ้ะ ต่อไปข้อสามค่ะ ป่ะ ข้อใดแสดงความสัมพันธ์ในระบบเศรษฐกิจได้ถูกต้อง เออ ผู้บริโภคไง ซื้อสินค้าแล้วก็ทำไมเอ่ย ใช้บริการ ข้อที่สี่ค่ะ หน่วยธุรกิจและหน่วยครัวเรือนมีความสัมพันธ์กับหน่วยรัฐบาลกันอย่างไรเนาะ นะคะ ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นหน่วยธุรกิจหรือหน่วยครัวเรือนนั้น ถ้าทั้งคู่นี้มีรายได้เข้ามา มีกำไรเข้ามาปุ๊บ ต้องทำไมเอ่ย มีรายได้เข้ามาค่ะ ขอโทษนะ ต้องเสียภาษีให้กับหน่วยรัฐบาลอย่างแน่นอน ข้อที่ห้าค่ะ หน่วยครัวเรือนจะต้องได้สิ่งใด หน่วยครัวเรือนจะให้สิ่งใดแก่หน่วยธุรกิจนะ เขาต้องให้อะไร ปัจจัยการผลิตค่ะ หน่วยครัวเรือนเช่นอะไรเอ่ย เช่นให้วัตถุดิบนะคะ นะ เช่นแบบว่า เออ พืช พืชผลในการเกษตรกรรม รวมถึงแรงงานตัวเขาเองอะค่ะ นะ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยในการผลิตให้แก่หน่วยธุรกิจด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปข้อที่หกนะ ข้อใดเป็นรายได้หลักที่รัฐบาลนำมาพัฒนาประเทศเนาะ ก็แน่นอนเลย ภาษีจากราษฎรนั่นเองค่ะ นะ รายได้จากภาษีค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ ภาษีประเภทใดที่จัดเก็บโดยองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น อืม ก็คือ ณ บริเวณท้องถิ่นนั้นๆ ก็คือภาษีป้ายจ้ะ ต่อไปค่ะ กรมศุลกากรทำหน้าที่จัดเก็บภาษีประเภทใดนะ กรมศุลกากรเกี่ยวกับสินค้านำเข้านำออกนะคะ คือภาษีส่งออกนะคะ ต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะ ต่อไปค่ะ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ที่ได้จากภาษีอากร ไม่ใช่ประโยชน์เลย นี่ไง งองูเลย การทำให้ประชาชนมีรายได้เพื่อใช้ฟุ่มเฟือยมากขึ้น อันนี้ไม่ใช่ ต่อไปข้อที่สิบ ข้อใด เป็นการละเมิดสิทธิของผู้บริโภค เป็นการละเมิดนะ นี่ไง ได้รับการชักจูงให้ซื้อสินค้าโดยไม่เป็นธรรม อันนี้แหละเป็นการละเมิดสิทธิของเขานะ ต่อไปค่ะข้อที่ สิบเอ็ด ผู้ใช้แรงงานจะได้รับสิทธิในข้อใด ผู้ใช้แรงงานใช่ไหม เขาจะได้รับการพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ อาจจะเป็นการอบรมนะคะ การเทรนให้เขาเนี่ยมีการเรียนรู้หรือมีการพัฒนาศักยภาพของตัวเขาเองนั่นเองนะ ต่อไปจากข้อที่ สิบสอง หน่วยงานใดจะเก็บภาษีสินค้าฟุ่มเฟือยนั่นเอง ก็คือพวกอะไรเอ่ย สินค้าฟุ่มเฟือยเช่น บุหรี่ แอลกอฮอล์ สถานบันเทิง พวกนี้นะ สุรายาสูบ กรมสรรพสามิตนั่นเองค่ะ ต่อไป ข้อใด ข้อใด ไม่ใช่ประโยชน์ของภาษีค่ะ ก็คือสวัสดิการนักการเมือง อันนี้ไม่ใช่ประโยชน์นะคะ ของภาษีนั่นเองค่ะ ข้อ สิบสี่ ข้อ สิบสี่ นะ เป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต อู เห็นคำว่าเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตไหม นะ น้องๆต้องตอบได้เลย เออ คืออะไรอ่ะ สามารถผลิตสินค้าได้เองโดยใช้เครื่องมืออย่างง่าย เน้นนะ อย่างง่าย ทำสินค้านั้นออกกันเองภายในครอบครัว เออ จัดเป็นความสามารถของหน่วยเศรษฐกิจใด และคำตอบคือเป็นหน่วยครัวเรือนค่ะ ข้อ สิบห้า ค่ะ ต่อนะ การส่งเสริมการลงทุน กระตุ้นการซื้อขาย ทำให้เศรษฐกิจ ทำให้เศรษฐกิจเกิดความคล่อง อ่า จัดเป็นความสามารถของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจตามข้อใด อันนี้คือใครเอ่ยทำที่ส่งเสริมการลงทุนน่ะ กระตุ้นการซื้อขายอ่ะ ทำหน้าที่ทำให้เศรษฐกิจเขามุ่งเน้น มุ่งเน้น ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเกิดสภาพคล่อง แน่นอน หน่วยรัฐบาลจ้ะ อืม สิบหก ค่ะ เครื่องมือมีความสลับซับซ้อนมากขึ้น เอ๊ะ หน่วยอะไรเนี่ยใช้เครื่องมือมีความซับซ้อนมากขึ้นเลยรับซื้อ เน้น รับซื้อปัจจัยการผลิตนะ เออ นะ แล้วก็มีการจ้างงานดำเนินการอาจอยู่ในรูปของบริษัท โรงงาน ห้างหุ้นส่วนต่างๆค่ะ อ่า เน้นนะคะ นี่ไง บริษัทจำกัด โรงงาน ห้างหุ้นส่วนนะคะ ก็คือหน่วยธุรกิจค่ะ ต่อไป สิบเจ็ด นะคะ เป็นผู้ผลิตนะ และลงทุนระดับใหญ่ของประเทศเลย เช่น กิจการไฟฟ้า โทรศัพท์ รถไฟ จัดเป็นความสามารถของหน่วยเศรษฐกิจใดกันนะ คำตอบคือแน่นอน เน้นคำว่าระดับใหญ่ของประเทศเลย คำตอบคือหน่วยรัฐบาล อืม ข้อที่สิบแปด วาสนามีธุรกิจเป็นโรงแรมที่หัวหิน โรงแรมของวาสนานั้นต้องเสียภาษีในรูปแบบใด ก็คือเป็นการตั้งถูกไหมสถานแบบโรงเรือนถูกไหมล่ะ ก็คืออ่าเป็นลักษณะสิ่งก่อสร้างในพื้นที่ของเขาใช่ไหม ต้องเสียภาษีโรงเรือนและที่ดินนั่นเองจ้า ข้อที่สิบเก้า กรมสรรพสามิตจัดเก็บภาษีประเภทใด อ่ะ ประเภทอะไรเอ่ย กรมสรรพสามิต ภาษีน้ำมันค่ะ นะ พวกน้ำมัน สุรายาสูบ แอลกอฮอล์ พวกนี้นะคะ คือกรมสรรพสามิตนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ยี่สิบนะจ๊ะ เลือกหน่วยเศรษฐกิจที่ถูกต้องเติมลงในช่องว่างดังต่อไปนี้นะ นะคะ เลือกให้ถูก อ่ะ มา เขาบอกว่า เมื่อจุดๆๆได้รับปัจจัยการผลิต เอ๊ะ ใครทำที่รับปัจจัยการผลิต แน่นอน หน่วยธุรกิจ ถูกไหมล่ะ เออ หน่วยธุรกิจได้รับปัจจัยการผลิตนะคะ ก็จะทำการสินผลิต ก็จะทำการผลิตสินค้าและบริการจำหน่ายและบริการไปให้ใคร แน่นอน ไปให้ของบุคคลธรรมดาหน่วยครัวเรือนนั่นเองค่ะ ตอบข้อคอควาย นะ อย่าลืมนะว่าหน่วยครัวเรือนเนี่ย เป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต และก็ทำหน้าที่ซื้อสินค้าและก็บริการจากหน่วยธุรกิจอีกทีนึงอ่ะ อืม ข้อ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ หน่วยเศรษฐกิจใดเป็นทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคและเจ้าของปัจจัยการผลิตน่ะ ก็คือหน่วยรัฐบาล อืม เดี๋ยวนะ ใช่เหรอ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวนะ หน่วยเศรษฐกิจใด อ๋อ เขาบอกว่าเป็นทั้งหมดเลย เป็นทั้งหมดเลย เอาใหม่นะ หน่วยเศรษฐกิจใดเป็นทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคด้วย และเจ้าของปัจจัยการผลิตด้วยในระบบเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ ใครเอ่ย คำตอบคือ อืม เป็นทั้งผู้ผลิตด้วย ผู้บริโภคด้วย และเจ้าของปัจจัยการผลิตทุกอย่างเลย ก็คือหน่วยรัฐบาล อืม ต่อไปค่ะ ปัจจัยสำคัญที่มีผลทำให้เกิดแผ่นดินไหว อ่ะ เรามาพูดถึงเรื่องภัยพิบัติแล้วนะ ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อทำให้เกิดแผ่นดินไหวนะคะ แผ่นดินไหวเกิดบริเวณเคลื่อนที่ของ เอ่อ จะเกิดบริเวณแผ่นรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกถูกไหม อืม ก็คือการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกค่ะ ในรูปของการเคลื่อนที่ตัวของหินหรือการปะทุของภูเขาไฟนั่นเอง มันก็เป็นสาเหตุปัจจัยหนึ่งทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อ ยี่สิบสาม เนาะ การเกิดปรากฏการณ์แผ่นดินไหวในประเทศไทยค่อนข้างน้อยมากๆเลย และผลกระทบไม่ค่อยรุนแรงมากนักเนาะ เนื่องจากเหตุผลในข้อใด เพราะว่าทำไมเอ่ยประเทศไทยนั้นน่ะไม่ได้ตั้งบริเวณรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกค่ะ ข้อ ยี่สิบสี่ เราเดินมาเกือบครึ่งทางแล้วนะ เสริมหนุนทุนภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ เป็นวัตถุประสงค์ของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจของคนในชุมชนประเภทใดนะคะ เสริมหนุนทุนปัญญาท้องถิ่นนะคะ แน่นอนนะ เออ เป็นกองทุนให้กับใครคะ กองทุนหมู่บ้านนั่นเองค่ะ เรามาต่อข้อ ยี่สิบห้า นะ เป้าหมายค่ะ เป้าหมายหลักของครัวเรือนคืออะไร เป้าหมายหลักของครัวเรือนแน่นอนทุกครัวเรือนเขาต้องแหวก ต้องการแสวงหารายได้ให้สูงที่สุดเพื่อมาเลี้ยงคนในครอบครัวถูกไหม เออ ต่อไปค่ะ ข้อ ยี่สิบหก ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเลย เกี่ยวกับวัตถุประสงค์การดำเนินงาน โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ไม่ถูกต้องนะ นี่ไง ส่งเสริมภูมิปัญญาของต่างประเทศไม่ เราอะส่งเสริมอะไรเอ่ย หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ใช้ของไทยนะ กินของไทยใช้ของไทยอะไรประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด <laughs> การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในข้อใดไม่ถูกต้องนะจ๊ะ ไม่ กลุ่มแชร์ลูกโซ่อันนี้ไม่ใช่การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนะ อืม ข้อ ยี่สิบแปด ค่ะ กลุ่มแม่บ้านมีลักษณะตรงกับข้อใดนะคะ ก็เป็นการรวมกลุ่มคำว่าแม่บ้านเนี่ยนะ ก็คือสตรีถูกไหม แน่นอนทำให้ผู้หญิงเนี่ยนะคะ มีความสามัคคีกัน เออ เป็นการรวมกลุ่มนะคะ เพื่อความสามัคคียังไม่พอนะ เขาก็เน้นในการประกอบอาชีพได้ด้วย นำอาชีพเข้าสู่ครอบครัวโดยนำทรัพยากรในท้องถิ่นเนี่ยค่ะ ที่บริเวณที่เขามีอยู่เนี่ยมาแปรรูปเป็นสินค้าออกจำหน่ายนั่นเองค่ะ เอ่อ ข้อ ยี่สิบเก้า ถ้าต้องการกู้เงินมาใช้ในการประกอบอาชีพควรเลือกจากสมาชิกกลุ่มใดดีนะ เราจะเรียกว่ากลุ่มออมทรัพย์นั่นเองค่ะ ก็คือระดมเงินทุนของสมาชิกนั้นแหละ และ อ่า ใครเดือดร้อนนะคะ ก็จะมากู้ยืมเงินณตรงนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ สามสิบ ค่ะ สมาชิกกลุ่มออมทรัพย์จะได้รับประโยชน์จากการเป็นสมาชิกอย่างไรนะ ก็คือทำให้มีความมั่นคงทางการเงินนั่นเอง ต่อมาค่ะ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในข้อใด อ่ะอีกรอบนึงนะ ข้อ สามสิบเอ็ด นะคะ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นมีประโยชน์อย่างไร อืม ทำให้เกิดอะไรเอ่ย ถ้าอยู่ในท้องถิ่นเดียวกันเนี่ย หลักๆเลยเขาไม่อยากให้แข่งขันกันเองหรอก เขาอยากให้ทุกคนเนี่ยทำไมเอ่ย รักสามัคคีกันคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ ต่อไป สามสิบสอง ค่ะ การร่วมกันจัดตั้งกลุ่มแม่บ้านมีประโยชน์อย่างไร ก็คือสร้างรายได้ให้แก่คนในท้องถิ่นนั่นเองค่ะ สามสาม นะ ข้อใดเป็นจุดประสงค์นะคะ ข้อใดเป็นจุดประสงค์ของเงินกองทุนหมู่บ้านนะ ก็คือสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในหมู่บ้านนั่นแหละ อืม ต่อไปค่ะ สามสิบสี่ นะ สามสิบสี่ นะ ข้อใดไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งกองทุนหมู่บ้าน ไม่ใช่วัตถุประสงค์นะคะ นี่ไง เพิ่มปริมาณการใช้จ่ายของคนในหมู่บ้านให้มากขึ้นค่ะ นี่ไม่ใช่วัตถุประสงค์นะจ๊ะ ต่อค่ะ การรวมกลุ่มกันทางเศรษฐกิจนะคะ สามารถ อ่า เอาใหม่อีกรอบนึงนะ การรวมกลุ่มกันทางเศรษฐกิจ สา สมาชิก <laughs> สมาชิกในกลุ่มควรยึดหลักปฏิบัติตามข้อใด ก็คือการรวมกลุ่มกันแน่นอนต้องทำไมเอ่ย ต้องมีความสามัคคีกันนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ สามสิบหก ค่ะ ข้อใดเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวนะคะ ก็คือการเคลื่อนตัวถูกไหมของแมกมานั่นเอง หรือ อ่า การเคลื่อนตัวของแมกมานะคะ นะ หินหนืดอ่ะนะคะ ในชั้นแมนเทิล เกิดการปะทุของแผ่น เอ่อ ภูเขาไฟหรือการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก เป็นสาเหตุหลักๆเลย ทำให้เกิดแผ่นดินไหวค่ะ ต่อมาค่ะ การเกิดคลื่นสึนามินะคะ มีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง คือถ้าเป็นคำว่าสึนามิเนี่ยนะคะ ครูอยากให้จำว่ามันคือเกิดใต้ท้องทะเลนะ เกิดแผ่นดินไหวใต้ท้องทะเล การเกิดภูเขาไฟปะทุใต้ทะเลนั่นเองค่ะ ข้อ สามสิบแปด ค่ะ จังหวัดใดของประเทศไทย มีโอกาสได้รับผลกระทบจากสึนามิมากที่สุดบริเวณทะเลอะค่ะ ที่ไหนเอ่ย ภาคใต้แน่นอนเนาะ เออ ภูเก็ตนั่นเองค่ะ วาตภัย วาตภัยคือวะพายุนะ วาตภัยหมายถึงข้อใดคือพายุค่ะ อันไหนอ่านจากช้อย กวาดสายตาตอบข้อคอควายนะคะ ภัยพิภัยพิบัติที่เกิดจากลมพายุพัดค่ะ ต่อไป ภูมิภาคใดของประเทศไทยมีโอกาสเกิดภัยแล้งมากที่สุดอะ ไหนเอ่ย ภาคไหนฝนตกน้อย อืม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ ต่อไปจากข้อ สี่สิบเอ็ด ค่ะ อ่ะ ต่อนะคะ จากภาพ เห็นไหมจากภาพนี้นะ ถ้าฝนตกหนักจะก่อเกิด จะก่อให้เกิดภัยพิบัติใด สังเกตนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ลาดชันแบบนี้ ไม่มีต้นไม้หรือเป็นแบบลักษณะของหญ้าเฉยๆใช่ไหมเล็กอ่อนๆ คือ เป็นแบบหญ้าต้นเล็กๆค่ะ ไม่มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆที่แบบคอยยึดหน้าดินน่ะ เออ ประมาณเนี้ยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากการอะไรอะ ตัดไม้ทำลายป่าหรือการ ถางป่าเงี้ยนะ ทำให้เกิดดินโคลนถล่มแล้วก็คนไหลได้นะคะ ต่อไปจ้ะ ถ้าต้องการป้องกันภัยพิบัติที่เกิดจากสาเหตุในภาพเนี่ยนะ เมื่อกี้ครูก็บอกไปแล้วใช่ไหม ก็ต้องปลูกต้นไม้อะ ทำให้รากเนี่ยมันยึดเกาะหน้าดิน ผิวดิน ดินจะไม่ถล่มนะ ต่อไปข้อ สี่สิบสาม การตั้งบ้านเรือนบริเวณริมฝั่งแม่น้ำอาจก่อให้เกิดภัยพิบัติอะไร แน่นอน ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำ อุทกภัยสินะคะ บริเวณที่มีน้ำขึ้นน้ำ น้ำทะเลหนุนหรือว่าน้ำท่วมโดนก่อนเลยนะ ภัยพิบัติในข้อใดมักจะเกิดพร้อมกับการ อืม ขอโทษนะ สี่สิบสี่ ค่ะ ภัยพิบัติในข้อใดมักจะเกิดขึ้นพร้อมกับการเกิดพายุพัดรุนแรง แน่นอน น้ำท่วมหรือเปล่านะ อุทกภัยฝนติดต่อ ฝนตกติดต่อกันเป็นเวลานาน ถูกไหม ข้อ สี่สิบห้า ค่ะ การป้องกันหรือการลดความสูญเสียจากภัยพิบัติสามารถทำได้หรือไม่ น้องๆว่าทำได้ไหม ทำได้ โดยที่เราทำไมเอ่ย ต้องติดตามข่าวสารจากการพยากรณ์อากาศถูกไหม ได้จากใครล่ะ กรมอุตุนิยมวิทยานั่นเองค่ะ และข้อ สี่สิบหก นะคะ อ่า เรามาถึงข้อสุดท้ายแล้ว <laughs> การเปลี่ยนแปลงในข้อใดที่อาจก่อให้เกิดสึนามิได้ อือ สึนามิให้นึกถึงอะไรคะ ทะเลใช่ไหม โอ้ ครูทุกข้อมันทะเลหมดเลยนะ ไม่ไม่ไม่ ดูให้ดี การเกิดสึนามิให้น้องสังเกตบริเวณรอบๆ ถ้ามีการลดระดับของน้ำทะเลอย่างรวดเร็ว นี่แหละ มันอาจจะก่อให้เกิดสึนามิได้นะคะ การเพิ่มหรือการลดของระดับน้ำทะเลอย่างรวดเร็วนะคะ นั่นเอง อ่า ก่อนอื่นนะ ถ้าใครนะคะ ฟังจนจบถึงข้อ สิบหก นะ โอ้โห สุดยอดมาก <laughs> นะ เออ ที่อยู่แบบเป็นเพื่อนกันถึงข้อ สี่สิบหก เลยเนี่ย อืมๆ เอาเป็นว่าครูก็ต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าแบบว่าพูดติดขัดประการใดนะคะ ลิ้นรัวนะ เออ ฝากกดติดตามด้วยนะ แล้วก็ถ้าอยากให้สอนในระดับชั้นอะไรนะคะ